มาเที่ยวสวนน้ำดงตะขบประจำปี 68 อีกแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่ 17 กันยายน 68 ไปลุยกันครับ
ไปก้อน
ไปกันเลย
โก้
Let's go ไปจะดับไม่เครื่องวันนี้อุ้ยเขาไปกันเยอะเลยอ่ะให้เขาไปก่อน ก็แซงไปก่อนไป โอ้ว้าวสวนน้ำไปโหน้ำบานเลยครับ
สวนน้ำนี้ไม่มีวันปิด
สวนน้ำสาธารณะใครก็มาเที่ยวได้
แถมกว้าง
กว้างด้วยที่รู้สึกว่าน้ำลดลงนะ น้ำน้อยกว่าเมื่อวานเมื่อวานน้ำเยอะ เนี่ยน้ำต่ำกว่าเมื่อวาน
ขอให้ฝนตกไปเถอะ
อุ้ยเขาจะกลับรถหรืออะไร
แล้วก่อนนะก่อน ไม่มีหมาด้วย
ว้าว Golden Retriever ว่ะ
ยุ่มเหม่ง
จุ๊มเม่งเหรอ
นอน
โอ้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 ยตกใจหมดเลย ไปน้ำลดกับเมื่อวานน่ะ ดูสิดูข้างหน้ากันมีคอนเสิร์ตด้วย <laughs> คอนเสิร์ตเปิดเพลงดัง สนุกสนานร้านค้าไม่มีวันนี้ร้านขายอาหารไม่มี น้ำต่ำกว่าเมื่อวานเมื่อวานน้ำลึกกว่านี้
น้ำมันเริ่ม
โอ้มีคอนเสิร์ตด้วย โอ้ เอามีร้านขายอาหารด้วย ตรงนี้ว่าที่มีเจ็ตสกีเมื่อวานเราอยู่ตรงไหนเมื่อวานเนี้ย
ขับไปแล้ว
มีปลาหมึกด้วยปลาหมึกย่าง
ถ้าอาหารมันตกแล้ว
อาหารตกก็ต้องเก็บอาหารโอ้คนตรงนี้เยอะมากเลย
ลง
เมื่อวานเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
นั่นแหละ
มาอยู่ที่เดิมแล้วกัน เนี่ยตรงนี้เป็นที่ประจำตรงนี้แหละตรงหลักกิโลเมตรที่1ดงตะขบ
ที่ประจำ ที่เขาเคยนั่ง
อีก1 กิโลเมตรถึงดงตะขบ
เขายืนตรงนั้นอ่ะแล้วเขาก็กระโดดลงน้ำ ตุ่ม
ตรงนี้ละกันอยู่ตรงกลางนี่แหละเรา หวาย โอเคลงเลยเราถึงแล้ว ว่าตกหลุมเปล่า ตั้งก่อนตั้งก่อน โอเค
ถอดเกิบก่อนนะ